นาทีนาทีไม่งั้นบางทีนักข่าวจะไปสัมภาษณ์อย่างเจ้านายส
ตรงนั้น
เออเดี๋ยวลงกันมั้ง
โทษกัน เออตามสบายทำตัวตามสบาย
ตัวที่พูดได้
<laughs> หูแล้ว มันจะได้ส่งไลน์เลย
ครับจากการติดตามข่าวนะครับตามสื่อต่างๆรู้สึกตกใจนะครับแล้วก็ใจหายตัวนะครับที่ คนดีๆอย่างท่านผู้กองนะครับต้องมาลาออกจากตำแหน่งนะครับเพราะว่าก่อนท่านจะมีตำแหน่งนะครับท่านก็ช่วยเหลือชาวบ้านมาดีๆนะครับช่วยได้ทุกทุกเรื่องนะครับการดูแลปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับ หลังจากท่านได้รับดำรงตำแหน่งนะครับรัฐมนตรีช่วยเกษตรท่านกลับมาดูแลพี่น้องชาวบ้านนะครับมาช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวบ้านบ่ใจแค่เฉพาะจังหวัดพะเยานะครับทั่วๆภาคเหนือทั่วจังหวัดอื่นๆนะครับที่เห็นที่ตามข่าวของท่านนะครับ เสียดายครับเสียดายบทบาทนะครับของท่านความดีนะครับคนที่มีความพร้อมความสามารถที่มาช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับเพราะตลอดเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับท่านได้มาดูแลดูแลพี่น้องชาวบ้าน ในจังหวัดพะเยา ทุกๆด้านนะครับผมว่าเป็นด้านที่อยู่อาศัย ด้านอุปโภคบริโภคด้านปากด้านต้องนะครับแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวบ้านได้อย่างดีที่สุดนะครับจนพะเยาเฮาเป็นเมืองที่เจริญรวดเร็วมากในณปัจจุบันนี้นะครับ ผมในฐานะตัวแทนของน้องชาวบ้านนะครับผมเสียดายมากครับเสียดายคนดีๆคนที่มีพร้อมอย่างท่านผู้กองธรรมนัสเนี่ย ที่ท่านได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านมาตลอดเวลาที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งหรือว่าท่านยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งนะครับท่านได้ทำความดีได้ทำคุณประโยชน์ทำ สิ่งที่มันเกิดก่อประโยชน์ให้กับน้องชาวบ้านจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงได้มาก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 แต่ครับมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องเรื่องน้ำ นะครับเรื่องน้ำเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับท่านแปลงบ้านให้ผู้ยากไร้บ่ฮู้กี่ร้อยหลัง แก้ปัญหาเรื่องน้ำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับแก้ปัญหาเรื่องสินค้าการเกษตรได้อย่างดีนะครับจนพี่น้องชาวพะเยาเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากแล้วก็ได้ ขายสินค้าได้อย่างมีคุณภาพนะครับ ผมเสียดายนะครับ ผมก็เชื่อมั่นนะว่าคนดีๆคนมีความสามารถอย่างท่านผู้กองธรรมนัสเนี่ยนะครับท่านต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อมาช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวบ้านเราว่าเป็นในพื้นที่จังหวัดพะเยา ในสิบเจ็ดภาคเหนือหรือจังหวัดอื่นๆที่ท่านได้ไปลงพื้นที่นะครับผมก็ เสียดายครับเสียดายคนดีๆอย่างท่านผู้กองธรรมนัสครับ
ที่วัดนี่ดำเดียว
อายามตายเข้ามาค่ะ
ฮะ
ก็ขายกันขนาดนักแล้ว
กะ
เดี๋ยว
เอามา
โอ้ยเดี๋ยวแปลงแล้วปี <laughs> เดี๋ยวสิ้นปีนี้เดี๋ยวน้องมีพันกว่าต้นเจ้าเดี๋ยวถ้าว่ามีโปรโมทแล้วก็มีตลาดให้น้องเดี๋ยวน้องคิดเดี๋ยวนี้จะเป็นโว่มเป็นโว่มหู้นี่
กะ
นายกผมละเราจะได้เงินสองสามแสนแล้วที่มันต้องมานี่นะ
เจ้า หลังจากที่ได้รับข่าวเนาะเจ้า ที่ได้ดูทีวีมาเนี่ยก็รู้สึกตกใจที่เปิ้นได้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเนาะเจ้า เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยเป็นว่าเอ่อถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูง แล้วก็ในจังหวัดพะเยาเราเนี่ยก็บ่เคยได้มีใครได้รับตำแหน่งนี้อ่าแต่ว่าสำหรับในตัวของเจ้าเองเนี่ยแต่ก็เชื่อมั่นในการตัดสินใจของเปิ้นนะเจ้าว่าเปิ้นทำเปิ้นคิดดีแล้วนะเจ้าว่าที่ออกจากตำแหน่งนี้นะเจ้าทั้งๆที่มันเป็นตำแหน่งที่สูงนะเจ้า แต่เปิ้นก็อยากสิ่งที่เปิ้นอยากจะทำก็คือช่วยเจ้าบ้านช่วยเหลือเจ้าบ้าน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถึงเปิ้นจะเป็นรัฐมนตรีช่วยหรือว่าบ่เป็นจะเป็นสสหรือว่าจะเป็นท่านผู้กองของเราเนี่ยเปิ้นก็ทำเพื่อชาวพะเยาเรามาตลอดนะเจ้า ถึงเปิ้นจะออกเอ่อจากตำแหน่งนี้แล้วอย่างน้อยเปิ้นก็เป็นสสของบ้านเราและเปิ้นต้องพัฒนาบ้านเราให้เจริญต่อไปอยู่ดีเจ้า
ที่ผ่านมาในในเรื่องผลงานเปิ้นเนี่ยเป็นจั่งใด
เจ้าสำหรับผลงานเปิ้นเอ่อที่ผ่านมานะเจ้าตั้งแต่ที่เปิ้นได้รับตำแหน่งนะเจ้าเปิ้นได้พัฒนาจังหวัดพะเยาของเราอย่างต่อเนื่องเลยนะเจ้าเอ่อจังหวัดพะเยาของเราเนี่ยได้รับงบประมาณหลายๆอย่างนะเจ้าในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำเอ่อในเรื่องของที่ดินทำกินของเกษตรกรนะเจ้าในเรื่องของเอ่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะเจ้าเปิ้นได้ช่วยพัฒนาหลายๆอย่างเลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของปากท้องของชาวบ้านของเราเมืองพะเยาของเราแต่ก่อนเนี่ยบ่มีคนรู้จัก แต่ตอนเนี้ยพะเยาของเรามีที่เอ่อเป็นที่รู้จักของคนได้เนี่ยก็เพราะท่านผู้กองของเราเจ้า เจ้าสำหรับความเชื่อมั่นที่เอ่ออนาคตต่อไปนะเจ้าที่ท่านสสของเราจะเอ่อเปลี่ยนจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมาเป็นสสบ้านเราเนี่ยความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งที่ยังมีอยู่ให้กับเอ่อเจ้าพะเยาของเราก็คือ จะได้เปิ้นก็ต้องพัฒนาพะเยาของเราต่อไปนะเจ้า
พี่สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกี่ยวกับเสียดายเปิ่นเดี๋ยวคือคือก่อนนะ แต่ถึงยังมีพรรคใหม่อยู่ก็ดีแล้วปีออกจากประชาชนแต่เหมือนละมัน แต่เหมือนละมัน
ครับหลังหลังจากที่ เฮานะในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านนะครับ ได้ทราบข่าวว่าท่านรัฐมนตรีช่วยเปิ้น ลาออกเนี่ยเฮามีความรู้สึกจะได้ของครับ
ก็ส่วนตัวผมเนี่ยคือ เสียดายมากครับ เพราะว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ย สร้างความหวังให้จังหวัดพะเยาและก็ที่ผ่านมาเนี่ย สร้างพะเยาให้ มีความเจริญนักขึ้นขนาด ซึ่งคนพะเยาส่วนมากก็คือ กับโครงการต่างๆที่ท่านรัฐมนตรีออกมาเนี่ย ก็คงจะคือพะเยาได้ ก้าวหน้าซึ่งบ่เคยเคยมีมาก่อนครับ จะสร้างนั่นสร้างนี่ รวมกระทั่งที่ว่าคนทุกข์คนยากท่านรัฐมนตรีช่วยสร้างบ้านบ่ฮู้กี่หลังครับช่วยเหลือทุนการศึกษาสปะสเปด แต่พอลาออกแบบเนี้ยเนี่ย แนวทางของคนพะเยาอย่างกับผมเนี่ย ก็ยัง ก็ยังหวัง ครับท่านรัฐมนตรีว่า คงจะมีแนวทางช่วยพะเยาได้อยู่ต่อไปแน่นอนครับ แต่ว่าก็พอลาออกตรงนี้ก็เสียดายเหมือนกันครับ เสียดายครับ ท่านรัฐมนตรีที่เพิ่นลาออกแต่เป็นการตัดสินใจทางการเมืองนะครับเนาะ แต่คนพะเยาก็ คงจะหวังพึ่ง ท่านรัฐมนตรีแห่ง ในอนาคตข้างหน้า ถ้าบ่มีท่านรัฐมนตรีแล้วก็ คงจะบ่มีไผแหมแล้วครับ ที่จะช่วยพะเยาได้ถึงขนาดนี้ครับ ก็
อ่ะ ก็
ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ท่านรัฐมนตรี เพื่อประเทศ ชาติของเขา เพื่อ พะเยาของเขา จะได้เจริญไปข้างหน้าครับ